วัสดีครับ นักเรียนในระดับชั้นม.2 ทุกคนเลย สำหรับวันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เข้าสู่หน่วยการเรียน ที่ 1 เช่นเดิมนะครับ แต่เป็นระบบของมนุษย์ยังอยู่ในหัวข้อระบบสืบพันธุ์ ตัวชี้วัดของหน่วยการเรียนรู้นี้ ระบุอวัยวะและบรรยายหน้าที่ของอวัยวะในระบบสืบพันธุ์ของเพศชายและเพศหญิง โดยใช้แบบจำลอง ความหมายของระบบสืบพันธุ์ยังคงเช่นเดิมนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว หลักๆก็คือจะต้องมีเซลล์อสุจิ บวกด้วยเซลล์ไข่ ผสมได้ไซโกต และก็มีการฝังตัวเกิดขึ้นเป็นเอมบริโอนั่นเอง จากเนื้อหาครั้งที่แล้วนะครับทำให้เราทราบว่าเมื่อมีการฝังตัวเป็นเอมบริโอหรือตัวอ่อนแล้วนะครับ ระยะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระยะที่มีการสร้างสมองไขสันหลังนะครับ สร้างอวัยวะตลอดจนเป็นร่างกายที่สมบูรณ์ สาเหตุของการ กำเนิดหรือเกิดมาไม่พร้อม เราก็จะมีวิธีการแก้ไขหรือวิธีการคุมกำเนิด หลักๆแล้วจะมีอยู่2ตัวก็คือการคุมกำเนิดแบบถาวรที่เราเรียกว่าการทำหมัน นะครับ และก็การคุมกำเนิดแบบชั่วคราว บางครั้งก็จะเรียกว่าการคุมกำเนิดแบบวิธีการทางธรรมชาตินะครับ ถ้าเราดูในหนังสือของนักเรียนเองนะครับ จะเห็นว่าหน้าที่ 49 เนี่ยจะมีอยู่ 9 วิธี นะครับ แต่ตัวนี้ครูไปหาเพิ่มเติมให้เป็นของ กระทรวงสาธารณสุขนะครับ จะมีวิธีการคุมกำเนิด หลักๆอยู่ 8 วิธีนะครับ เช่นการทำหมัน การรับประทานยาคุมกำเนิด การฉีดยาคุมกำเนิด การใส่ห่วง การฝังยาคุมกำเนิด การใช้แผ่นแปะ การใช้ถุงยางอนามัย และก็การนับวัน นะครับ ซึ่งเหมาะกับ คุณแม่ที่ยังไม่มีความพร้อม สำหรับเนื้อหานี้นะครับ จะเป็นเนื้อหาการทบทวน เนื้อหาท้ายหน่วยการเรียนนะครับ ให้นักเรียนดูคำถามที่หน้า 51 นะครับ มีจำนวน 10 ข้อ ถ้าพร้อมแล้ว ลงมือทำได้เลยนะครับ โชคดีนะครับ และตั้งใจทำเพื่อจะเจอกันในคลิปต่อไป